นี่คือภาพล่าสุดของหมู่บ้านการ์เด้นโฮมในซอยพหลโยธิน หกสิบ สภาพในตอนนี้ไม่ต่างจากเมืองร้าง เพราะจากระดับน้ำที่สูง หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร จึงยากที่คนในหมู่บ้านจะอาศัยอยู่ได้ หมู่บ้านการ์เด้นโฮมเป็นหนึ่งในหมู่บ้านย่านลำลูกกาที่ถูกน้ำท่วมในระดับที่สูงมาก เพราะหมู่บ้านแห่งนี้ลักษณะของที่ดินเป็นแอ่งกระทะอยู่ต่ำกว่าระดับถนนพหลโยธินไม่ต่ำกว่า สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร หากจะเทียบจากระดับน้ำที่ท่วมบนถนนพหลโยธินที่ตอนนี้น้ำอยู่ที่ระดับเอวหรือประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร ระดับน้ำในหมู่บ้านการ์เด้นโฮมย่อมไม่ต่ำกว่า หนึ่งเมตรยี่สิบ เซนติเมตร ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่ภายในหมู่บ้านการ์เด้นโฮมค่ะซึ่งหมู่บ้านนี้ตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน หกสิบ นะคะแน่นอนว่าทางด้านปากซอยหมู่บ้านนะคะระดับน้ำที่ท่วมถนนอยู่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรค่ะค่อนข้างสูงพอสมควรแต่เมื่อพาภายในหมู่บ้านการ์เด้นโฮมแห่งนี้ค่ะจากระดับพื้นที่ที่เป็นในลักษณะแอ่งกระทะนะคะจะพบว่าในหมู่บ้านการ์เด้นโฮมระดับน้ำอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรจนถึงสองเมตรค่ะยืนยันได้จากภาพที่เห็นตอนนี้ที่นี่ที่เห็นอยู่นี่คือรั้วของบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านการ์เด้นโฮมนะคะตอนนี้ระดับน้ำที่ท่วมสูงตอนนี้อยู่ที่ปริ่มขอบรั้วแล้วค่ะ นอกนั้นเหนือจากนั้นนะคะก่อนหน้านี้ระดับน้ำที่เคยท่วมที่นี่นะคะ จะสังเกตจากรอยคราบน้ำแม้ระดับน้ำจะลดลงไปประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะแต่น้ำในหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังคงท่วมสูงอยู่ค่ะ นี่คือบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านการ์เด้นโฮมแม้จะทำพื้นให้สูงกว่าบ้านหลังอื่นๆก็หนีไม่พ้นน้ำที่ท่วมถึงรั้วบ้านได้ ข้าวของเครื่องใช้ในบ้านที่ถูกน้ำท่วมขังเสียหายไม่ต่างจากบ้านหลังอื่นๆ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้บอกกับทีมข่าว Voice TV ว่าที่ตั้งของหมู่บ้านอยู่ใกล้กับคลองหลักสำคัญในการระบายน้ำในฝั่งตะวันออกประกอบกับเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำทำให้คาดว่าข้อเรียกร้องของชาวบ้านที่ขอให้สปภ.ระบายน้ำออกก่อนวันที่ ห้า ธันวาคมนี้เป็นไปได้ยาก
ห้าสิบเซนได้ ที่เหลือยังมิดหัวอยู่อะค่ะ ใช่ เอาปีใหม่ดีกว่ามั้ง คิดว่าปีใหม่จะเสร็จไหมดีกว่ามั้ง เพราะว่าน้ำมันเยอะมากเลยนะคะ และอีกอย่างมันเป็นแอ่งกระทะอะค่ะ
หมู่บ้านการ์เด้นโฮมอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างจากหลายหมู่บ้านในกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกที่ถูกน้ำท่วมและรอการช่วยเหลือจากภาครัฐ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องจับตาว่าหากมีการรื้อบิ๊กแบ็กออกทั้งหมดจะช่วยให้ระดับน้ำในหมู่บ้านแห่งนี้ลดลงหรือไม่เป็นเรื่องที่เรายังต้องติดตาม จิตรนภาสมโน Voice TV รายงาน